วันนี้ค่ะจะมาบอกวิธีการช่วยเหลือคนตกน้ำนะคะ เรียนรู้จากกรณีนางเอกดังแตงโมนิดาค่ะ ที่เธอเนี่ยพลัดตกจากเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ถ้าหากคนทั่วไปเนี่ยต้องเจอกับสถานการณ์เช่นนี้นะคะ จะสามารถช่วยเหลือคนตกน้ำได้อย่างไรบ้าง วันนี้เรามาบอกกันค่ะ ต้องเกริ่นก่อนนะคะว่านายแพทย์ปรีชาเปรมปรีค่ะ รองอธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะ กล่าวว่าจากข้อมูลขององค์กรอนามัยโลกนะคะ หรือว่าองค์การอนามัยโลกเนี่ยพบว่าทั่วโลกเลยค่ะ มีคนจมน้ำเสียชีวิตเนี่ยเฉลี่ยปีละอยู่ที่ 360,000 คนนะคะ เป็นกลุ่มที่อายุต่ำกว่า 15 ปีอยู่ที่ 145,739 คน การจมน้ำค่ะเป็นปัญหาสาธารณสุขทั่วโลกเลยนะคะที่สำคัญเลย โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปีค่ะ เป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับที่ 2 รองมาจากเยื่อหุ้มสมองอักเสบเลยนะคะ โดยในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ มีการจมน้ำเสียชีวิตเนี่ยสูงมากๆ เป็นอันดับที่ 2 ของโลก ประเทศไทยในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาค่ะ ก็คือพ.ศ. 2554 มาจนถึง 2563 นะคะ มีคนเสียชีวิตจากการจมน้ำอยู่ที่ 36,140 คน เฉลี่ยปีละ 3,614 คน เป็นกลุ่มเด็กอายุต่ำกว่า 15 เนี่ยอยู่ที่ 7,803 คน เฉลี่ยปีละก็คือ 780 คนค่ะ วิธีการช่วยคนจมน้ำนะคะ การหาวิธีป้องกันแล้วก็การให้ความรู้ในการช่วยเหลือเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากจริงๆค่ะแล้วก็การจมน้ำเนี่ยก็คือการจมลงไปใต้น้ำรวมถึงการหายใจเอาน้ำเข้าไปในปอดนะคะ แล้วก็กลืนน้ำเข้าไปนั่นเองค่ะ จนมีผลต่อร่างกาย ซึ่งบางรายเนี่ยก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้นะคะ มักจะเกิดขึ้นกับคนที่ว่ายน้ำไม่เป็น หรือคนที่ว่ายน้ำเป็นก็จริงค่ะ แต่อยู่ในภาวะที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ทางนี้ค่ะการจมน้ำในสระน้ำจืดหรือว่าในน้ำจืดเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 3-4 นาที และในน้ำเค็มค่ะจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 7-8 นาทีนะคะทางนี้ค่ะการช่วยเหลือคนที่ตกน้ำหรือว่าจมน้ำเนี่ยสิ่งสำคัญประการแรกก็คือต้องมีสติ อย่าผลีผลาม จากนั้นค่ะวิธีการช่วยเหลือที่ถูกต้องเนี่ยก็จะมีหลักการง่ายๆอยู่ทั้งหมด 4 วิธี 1 เลยมีสติ ตะโกน ช่วยคนที่มีคนตกน้ำด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยตะโกนไปก่อนค่ะ แล้วก็ขอความช่วยเหลือร่วมไปกับการโทร 1669 2 ค่ะยื่นอุปกรณ์ให้จับนะ อย่างเช่นเสื้อผ้า เข็มขัด ท่อนไม้ ห่วง หรือไม้ตะขออะไรก็ได้ค่ะ 3 โยนอุปกรณ์ที่ลอยน้ำให้เกาะ อย่างเช่นถังพลาสติก ห่วงชูชีพ ยางในรถยนต์ 4 ค่ะ การลากหรือว่าการพานะคะ พยายามช่วยดึงเข้าหาฝั่งค่ะ พยายามช่วยคนจมน้ำนะ ดึงเข้าหาฝั่ง หรือว่าเอาเชือกผูกอุปกรณ์เหล่านั้นเนี่ย เพื่อที่จะลากคนตกน้ำเข้าหาฝั่งนั่นเองค่ะอุปกรณ์ในการช่วยเหลือคนตกน้ำนะคะ เบื้องต้นเนี่ยก็อุปกรณ์อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ค่ะ เสื้อผ้า เข็มขัด ท่อนไม้ ห่วงไม้ หรือตะขออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็โยนอุปกรณ์นี้แหละ ที่สามารถลอยน้ำได้ให้เกาะถังพลาสติกห่วงชูชีพยางในรถยนต์จากนั้นค่ะผู้ช่วยเหลือเนี่ยก็เอาเชือกยกผูกอุปกรณ์อะไรก็ได้เพื่อที่จะลากคนตกน้ำเข้าฝั่งซึ่งวิธีการที่บอกไปนะคะจะช่วยเหลือผู้ที่ จมน้ำอยู่เนี่ยแล้วก็จะช่วยคนที่เอาตัวเราเองลงไปช่วยเนี่ยปลอดภัยเกือบ 100% เลยเพราะว่าผู้ที่ช่วยเนี่ยอยู่บนฝั่งก็สามารถยืนได้หรือว่าอยู่ใต้น้ำเนี่ยก็ยืนได้อะไรแบบนี้นะคะส่วนวิธีการกระโดดลงไปในน้ำเนี่ยไปช่วยคนนั้นเนี่ยเป็นวิธีการที่จะต้องระวังมากๆแล้วผู้ช่วยเหลือเนี่ยจะต้องมีประสบการณ์อย่างมากนะคะเพราะมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากเช่นเดียวกันจากการที่กระโดดลงไปช่วยเหลือคนตกน้ำค่ะแล้วก็จมน้ำด้วยวิธีเหล่านี้นะคะก็คืออันตรายจริงๆค่ะโดยวิธีการที่ถูกต้องก็คือ จะต้องมีการนำอุปกรณ์ไปช่วยด้วยอย่างเช่นห่วงยางโฟมใส่เสื้อชูชีพด้วยและเมื่อว่ายน้ำเข้าไปใกล้ๆตัวคนที่ตกน้ำเนี่ยให้หยุดอยู่ห่างๆนะคะแล้วก็ยื่นหรือว่าโยนอุปกรณ์ให้เขาเกาะซะอย่าเข้าไปจนถึงตัวค่ะเพราะว่าเขาเนี่ยอาจจะเข้ามากอดเราแน่เลยแล้วมันก็จะพากันจมลงไปด้วยนะคะเนื่องจากว่าผู้ที่จมน้ำอยู่เนี่ยเขาจะเกิดสภาวะที่ตกใจกระตะเกียกตะกายนะคะแต่ถ้าหากผู้จมน้ำเนี่ยโผล่เข้ามากอดเราเมื่อไหร่เนี่ยดำน้ำหนีก่อนเลยค่ะบางคนนะคะดำน้ำหนีก่อนหรืออาจจะใช้วิธีการพายเรือเข้าไปช่วยเหลือแทนโดยผู้ตกน้ำเนี่ยอาจจะต้องมีการลอยคออยู่หรือว่าเกาะวัสดุสิ่งของอะไรก็ได้อยู่นะคะจากการที่เราเนี่ยเอาไปช่วยลอยน้ำลอยคออยู่ค่ะนอกจากนี้นะคะอาจจะใช้วิธีการก็คือลากหรือว่าพาโดยหากผู้ที่จมน้ำเนี่ยเป็นคนที่ว่ายน้ำเป็นแต่แค่หมดแรงหรืออาจจะเป็นตะคริวเท่านั้นนะคะไม่ตระหนกตกใจผู้ช่วยเหลือเนี่ยก็จะสามารถลากพาเข้ามาในฝั่งได้อย่างง่ายเลยค่ะไม่ค่อยมีอันตรายเท่าไหร่แบบนี้นะคะส่วนการที่ ลากพาคนจมน้ำที่ตื่นตกใจแบบตกน้ำว่ายน้ำไม่เป็นแล้วตกใจละจะต้องมีการใช้ทักษะพิเศษค่ะโดยการเอารักแร้เนี่ยหนีบบนบ่าเขาอะนะคะแขนเนี่ยก็จะพาดผ่านหน้าอกแบบสะพายแล่งแล้วก็เอามือไปจับที่แถวๆซอกรักแร้นะคะอีกด้านหนึ่งแล้วก็ว่ายน้ำด้วยท่า side stroke ซึ่งเป็นท่าที่เหนื่อยนะคะแล้วก็หนักแรงด้วยรวมถึงมีอันตรายมากๆถ้าไม่ชำนาญจริงๆนะคะสำหรับคนจมน้ำที่สลบเนี่ยก็ต้องมีการใช้ลากหรือว่าพาเข้ามาประคองเข้ามานะคะแล้วก็ ประคองหน้าให้ปากแล้วก็จมูกเนี่ยพ้นน้ำก่อนเพื่อที่จะให้สามารถหายใจได้ตลอดนะคะการปฐมพยาบาลคนจมน้ำก่อนที่จะนำตัวส่งไปที่แพทย์ค่ะก็คือ 1ถ้าเขาเนี่ยหยุดหายใจให้มีการเป่าปากช่วยหายใจทันทีอย่าเสียเวลาพยายามเอาน้ำออกจากปากออกจากปอดนะคะหรือว่าผายปอดด้วยวิธีอื่นเลยให้รีบผายปอดก่อนเลยนะคะทีนี้ เดี๋ยวมันจะไม่ทันการแล้วก็จะไม่ได้ผลด้วยถ้าเป็นไปได้นะคะควรลงมือเป่าปากตั้งแต่ก่อนขึ้นฝั่งด้วยซ้ำค่ะอย่างเช่นพาขึ้นบนเรือแล้วก็พาเข้าที่ตื้นๆก่อนนะคะทั้งนี้เนี่ยเมื่อเริ่มมีการเป่าปากสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยหากรู้สึกว่าลมเข้าปอดได้ไม่เต็มที่เนื่องจากว่ามีน้ำอยู่เต็มท้องเนี่ยให้จับผู้ป่วยนอนคว่ำค่ะแล้วก็ใช้มือทั้งสองข้างเนี่ยวางใต้ท้องผู้ป่วยยกท้องผู้ป่วยขึ้นค่ะจะได้ช่วยไล่น้ำออกจากท้องนะคะให้ไหลออกทางปากได้แล้วก็จับผู้ป่วยเนี่ยพลิกหงายแล้วก็เป่าปากต่อไปค่ะ 2 ถ้าหากว่าคลำชีพจรแล้วเนี่ยยังไม่เจอหรือว่าหัวใจหยุดเต้นนะคะ ให้นวดหัวใจทันทีค่ะ 3 ถ้าผู้ป่วยยังหายใจได้เองอยู่นะคะ หรือว่าช่วยเหลือจนหายใจได้แล้วเนี่ยก็ควรที่จะจับผู้ป่วยเนี่ยนอนตะแคงข้าง ศีรษะเนี่ยหงายไปทางด้านหลังเพื่อที่จะให้น้ำเนี่ยไหลออกจากทางปาก แล้วก็ใช้ผ้าห่มคลุมผู้ป่วยเพื่อให้เกิดความอบอุ่นนั่นเองค่ะ อย่าเพิ่งให้กินอาหารแล้วก็ดื่มน้ำทางปากนะคะ 4 ค่ะ ควรที่จะส่งผู้ป่วยที่จมน้ำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาการหนักหรือเบาเพียงใด ก็ควรที่จะส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลทุกรายนะคะ ในรายที่หมดสติแล้วก็หยุดหายใจเนี่ยผายปอดด้วยวิธีการเป่าปากไปตลอดทางค่ะ อย่าเพิ่งรู้สึกหมดหวังนะคะ แล้วก็หยุดให้การช่วยเหลือไม่ได้นะคะ เป่าไปตลอดเลยค่ะ ทางนี้ค่ะประชาชนทั่วไปเนี่ย สามารถใช้บริการทางการแพทย์ฉุกเฉินนะคะ หรือว่าเมื่อมีพบเห็นคนจมน้ำเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปแจ้งสายด่วน 1669 ขอความช่วยเหลือได้ตลอด 24 ชั่วโมงนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม